ลำดับพิธีวันแห่งความสำเร็จประจำปีการศึกษา 2567 สัญลักษณ์มือครูประจำแถว ผายมือขึ้น ยืนขึ้น คว่ำมือลง นั่งลง ลำดับพิธีการเริ่มต้น เห็นสัญลักษณ์ผายมือขึ้น นักเรียนทั้งหมดยืนขึ้น ขวาหัน และเดินแถวอย่างเป็นระเบียบ โดยการเดินอ้อมหลังแถวหลังสุด มายังเวที หลังจากนักเรียนเดินมาถึงบริเวณเวที จุดแรกเป็นจุดเตรียม จุดที่ 2 เป็นจุดกากบาท นักเรียนทำความเคารพวันทยหัตถ์เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ถึงหน้าแท่น จุดกากบาท เป็นจุดนักเรียนทำความเคารพหลังจากที่นามสกุลจบ นักเรียนวันทยาหัตถ์และเข้ารับประกาศนียบัตรโดยใช้มือขวาเป็นมือรับ โดยนักเรียนรับให้เข้าตรงกลางปก โดยใช้นิ้วหัวแม่มือกดลงไปตรงกลาง และหมุนเข้าลำตัว และหลังจากนั้นนักเรียนใช้สเต็ปขวา ซ้าย ขวา ชิด ขวา หัน และเดินตรงลงจากเวที ตัวอย่างการรับปกประกาศนียบัตรที่ถูกต้อง จุดหมุนเข้าหาลำตัว
รายงานผลนักเรียนที่จบการศึกษาระดับชั้นที่ 3 ปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2567 นักเรียนเป็นดี นางสาวสุจิกา พันยุพักษ์ นายไตรภพวิเชียรสาร นายประไพเทพโมราวัน นางสาวการธิดาวีรศิลป์ นายวัชรพงษ์สัจจารักษ์ และนางสาวกมลรัตน์บุญนวล
เข้าสู่จุดนั่ง นักเรียนเดินผ่านเข้าระหว่างกลาง และเดินเข้าสู่จุดนั่งตามลำดับการนั่งของตัวเอง โดยรอสัญญาณมือจากคุณครู และโค้งคำนับหนึ่งครั้ง และนั่งลงครับ